อ่ะขึ้นแล้วครับ M98 เถ้าแก่ก็เริ่มยิ้มได้แล้ว ป่านนี้ก็สิเอาดึง108นะครับ โอ้ยฝุ่นพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ้งใหม่คลิปนี้นะครับ M108S โอ้ยจมลงไปเครื่องล้อพุ่นพี่น้อง บัดนี้ก็สิสองพลังใหญ่ๆก็สิไข่อยู่พี่น้องโอ้เดี๋ยวเอาฟอร์ดมาดึงคือเก่ากับ M98 นะครับ ผมว่าบ่เหลือแล้วครับบาทเดียวนี่ ขึ้น อาดลาดโลดแล้วบ่อยู่แล้ว มาเบิ่ง M108 ครับ นี่ดึงเบื้องทีนึงแล้วพี่น้องมันได้สำนันนะครับที่ขยับไปจากหางสามนี่เพราะเพิ่นถอดหางออก แต่ว่ากับบ่ขึ้นครับจมไปนั่งหนาเลย บาดนี้เพิ่นสิดึงถอยหลังครับ ดึงกลับหลัง พอไปทางหน้าโล่มอย่างเดียวพี่น้องนี่ นะครับนี่ก็เป็นสาเก่าครับนี่เพิ่นถมสาไว้นะครับสาหมอดินเฮานี่ละโอ้ ลมพี่น้องอู้ อื้อย่างมาบ่ได้เลยคนกับลมพอคน โอ้ถือว่าหนักอยู่เด้พี่น้องนี่ ฮะสองพลัง บ่น่าจะอยู่ครับเพราะว่า105พลังมาของฟอร์ดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมัน เป็นรถใหญ่น้ำหนักก็ดีนะครับน้ำหนักโตก็ดี เสริมกำลังอีกขั้นก็คือ M98 เฮานะครับที่ดึงขึ้นไปวังใดๆนี่แหละพี่น้อง ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ M108 นะครับ ฝนก็ตกครับตกลิ้นอยู่ตลอดนี่กำลังเศร้าฝนก็ได้ โอ้อุ้มยังไม่อีกเท่าแก่นี่ ลมพี่น้องนี่ห้อยดึงกันทีหนึ่งแล้วเด้นะครับ ดึงขยับมานิดนึงแต่ว่าจมครับ ล้อหน้าเกือบมิด อ่ะกำลังเอาสลิงมาครับ ลูกไส้ หัวเกี่ยวหัวแหวนเพิ่นสองลาย ผู้บ่าวแดนกับผู้บ่าวแท่น อ่ะผู้บ่าวกำลังดี สลิงบักใหญ่เลย
แน่นอยู่ติ โอ้สูงครับ
โอ้ เสียงส่งแตกดแตกดูก ดังปั้วเลยเสียงส่งแตกดูก เอา ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน M9808 แรงบิด323นิวตันนะครับสำหรับ M9808 98พลังมา
เดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าน้อยหนึง ว้า เป็นตะลมบ่ล่ะ เออ เป็นตะจมบ่ล่ะมันคือแรงแยงไปทางนั้นหรอวะ ลดน้ำหนัก4 ตันนะครับ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เออ เออ
เอานี่ละอันนี้มันมีโซ่เส้นนึงอยู่ ประมาณต่ำตัวนี้แหละ
มันสิไป หักพวงมาลัยนำ หักไปทางซ้ายให้มันหางมันอวยไปทางตามที่เฮาดึงไปเนาะ
ห้องบอกเขาเรื่อง
นี่มันสิค่าผ่านนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ขั้นน่ะดอก ว่าไม่เอาขั้นนี้เลย มากี่กันนี่
ดึงสองครับดึงสอง
มันมีโซ่กัน ก็
เก็บไปถึงแม่นบ่
เขียนมองถึงหมูดอกบ่ได้นั่นหรอก
เราเบิ่งถึง3 คันถึงบ่ มันบ่น่าจะได้
สองพลังครับลองเบิ่งสิขึ้นหรือบ่ขึ้น
แต่รถไฟหน่อยเนี่ย
ไว้ได้เอื้อนรถแมคโครเขาได้บูมาลาก อ้าวรถเจ้าของมันหลายคันอยู่ใครอยู่ บ่ขึ้นก็เดือดร้อนแมคโครล่ะพี่น้อง แมคโครก็มายากคือเก่าล่ะครับน้ำหนักรถแมคโครมันก็20 ตันพุ่นเนาะครับรถเพิ่น ตั้งแต่รถไถก็โลมอยู่รถแมคโครมามันก็ เบิดสิทธิ์ครับเอามาบ่ได้ดอกนะครับ ฟอร์ดครับอยู่ขั้นทางหน้านะครับ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ กำลังต่อโซ่ต่อสลิงนะครับ เอาลุ้นกันเต็มที่พี่น้อง ย่านแต่ขั้นที่ดึงโลมนะครับ ขั้นที่เฮาดึงใส่ดึงบ่โลมนี่น่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่าขันโลมนี่ก็คือ ยากกันอีกครับยากกันต้องดึงกันอีกนะครับขั้นที่มาดึงกับโลมนี่ ก็ต้องมาดึงขั้นโลมขึ้นอีกแหละซะก่อนพี่น้องจังสิมาดึง เจ้า108ได้
ดึงออกมาที่แบงค์ลูกนี่ เออนี่ดีแล้วดีแล้วนั่นได้แล้วได้แล้วครับ ได้แล้ว
มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานเถ้าแก่สังข์ครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งคือเก่าพี่น้อง
มัดแขนรถแขนมัดแขนรถไปมัดแขนเลยมัดแขนเลยนี่มัดแขนเลย
พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมมาลุ้น รถไถติดลมนะครับ
แล้วก็จะใช้ตุ้นเหรอวะ ถอยไม่อีกแบงค์ถอยไม่อีกถอยไม่อีก
ต่อโซ่ต่อสลิงกันก่อนนะครับ โอ้ติดโดนเลยเด้พี่น้อง ผมก็มาตั้งแต่4 โมงเช้านะครับเดี๋ยวนี้ก็บ่าย 3แล้ว กว่าสิกู้ขั้น47แล้วนะครับ47ขึ้นก็มาดึง M98 นะครับ บาดนี้ก็สิมาเอาเจ้า108นะครับขึ้นนะครับ จังสิจบภารกิจ สำหรับมื้อนี้พี่น้อง
ใช่เลยหมดแล้วนะ
เอา ได้เวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาทำการแสดงแล้ว เอา ขึ้นบ่โอ้โหบ่อยู่ครับ บาทเดียวครับ โอ้โห โอ้ ขึ้นเรียบร้อยเลยครับบาทเดียวพี่น้อง โอ้ พุ่นรถฟอร์ดขึ้นก้อนทวนๆเลย ไปขึ้นเลยครับดึงเลย เอ้ย ขึ้นง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่เบิดทั้งสองคันนะครับที่ดึง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาถือว่าจบภารกิจกันแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่จบตัวพี่น้องผมก็ลืมข้าวนี่ยังเหลือเด้ ยังเหลือหางบุกเบิกครับ ที่เพิ่นถอดออกนะครับ ต้องใส่รถดึงขึ้นมาคือเก่านะครับ เบิ่งเพิ่นสิดึงเดี๋ยวนี้บ่สำหรับหางบุกเบิก หรือเพิ่นสิเอาคันไหนลงมาดึง น่าจะเอา98ครับดึง ดึงสลิงใหญ่นะครับบ่ไหวแล้วคนดึงนะครับมันหนักสลิงใหญ่ ขอเรียบร้อยแล้วครับ เอาจม เป็นอันจบ นะครับ ภารกิจแล้วมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับ ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหยังก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม
เอาไปใกล้ๆครับ กาดไป